เลือกปูนกาวเวเบอร์ไทฟิก กระเบื้องเล็ก ใหญ่ สระว่ายน้ำ พื้นผนัง ทำได้ทุกอย่าง
ปูนกาวดีทำให้เสร็จไวลูกค้าพอใจได้ไปปาร์ตี้ทำเสร็จปุ๊บได้เงินใหม่มีเงินทันใดใช้กินของดีทำเยอะยิ่งมีหน้าตาได้แฟนคลับมาชื่อเสียงโด่งดังอะทำเก่งยิ่งได้ไม่สวยครอบครัวร่ำรวย โอ้ยชีวิตดี
งานดีชีวิตดีเลือกได้ เวเบอร์ไทฟิกจาก
ออฟฟิศยุคใหม่ อุปกรณ์ต้องล้ำ ธุรกิจต้องไม่ตกยุค HP นี่แหละ ใช่เลยปรินเตอร์ HP มาพร้อมเทคโนโลยี PageWide ช่วยประหยัดค่าไฟลงกว่าครึ่ง พิมพ์ไว ไร้กลิ่น ไร้ฝุ่น พร้อมโซลูชันทันสมัย ช่วยให้ธุรกิจคล่องตัวด้วย BIOS ที่ซ่อมแซมตัวเองได้ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย ป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ ครบจบในเครื่องเดียว ต้องปรินเตอร์ HP สนใจโทร 02 021 5559 หรือ Search HP Smart MFP
เพิ่มพลังให้เครื่องยนต์ของคุณตอบสนองทุกการขับเคลื่อนอย่างสูงสุด ด้วยเวลลอยนิวตรอน Super Common Rail น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ชั้นนำที่ได้มาตรฐาน API CKC ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดประหยัดเชื้อเพลิง เพิ่มกำลังรอบได้อย่างเต็มที่ เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ของรถกระบะและ SUV ตอบสนองทุกการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยเวลลอยนิวตรอน Super Common Rail กระป๋องสีทอง เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย เจาะลึกข่าวเด่น วิเคราะห์เรื่องดัง พร้อมกรุยทางการค้า การลงทุน ตลาดอาเซียนและทั่วโลก ในแง่มุมที่คุณไม่รู้มาก่อน กับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง อดุลโชตินิสากร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9:45 ถึง 10 โมง ในรายการ Global ASEAN ทางมิติข่าว 90.5 Smart News
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนง ขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว 90.5 นะครับในเวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันอังคารที่ 24 มีนาคม 2563 อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับท่านผู้ฟังครับในขณะที่ประเทศไทยบ้านเรากำลังพบจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ในแต่ละวันเนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้นในอัตราที่รวดเร็วขึ้นเรื่อยๆอย่างน้อยๆเนี่ยในช่วง 2 วันที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นวันละเกิน100 คนเพราะฉะนั้นยอดรวมยอดผู้ติดเชื้อสะสมครับก็เลยกำลังขยับเข้าไปใกล้ หลักพันคนทุกขณะ ตอนนี้สำหรับประเทศไทยครับก็เลยถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อว่าสถานการณ์ต่อจากนี้เนี่ย จะไปในทิศทางไหนนะฮะจะเอาอยู่แบบเกาหลีใต้แบบจีนแบบสิงคโปร์หรือไม่ หรือว่าจะเป็นแบบอิตาลีที่ตอนนี้กลายเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราก็ต้องจับตากันต่อสำหรับกรณีประเทศไทยนะฮะว่ามาตรการของรัฐบาลซึ่งมีกระแสข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยว่าวันนี้จะมีมาตรการมีคำสั่งที่เข้มงวดขึ้นออกมาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับจะออกมาในรูปแบบไหนรวมไปถึงมาตรการเยียวยาทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนด้วยซึ่งเรื่องนี้ก็ขาดไม่ได้นะฮะเรื่องการเยียวยาช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการระบาดของเชื้อโควิด -19 แล้วก็มาตรการปิดเมืองมาตรการล็อกดาวน์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็ต้องให้ความสำคัญเช่นกันอันนี้ก็คือภาพรวมสถานการณ์ในไทยนะครับส่วนสถานการณ์ทั่วโลกครับท่านผู้ฟังการระบาดของเชื้อโควิด -19 ก็กำลังเลวร้ายลงนะครับยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลกนะครับตอนนี้ราวๆ 380,000 คนแล้วนะครับแล้วก็เสียชีวิตมากกว่า 16,000 คน ล่าสุดครับทางผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกนะครับก็เลยออกมาเตือนบอกว่าตอนนี้เนี่ยการระบาดของเชื้อโควิด -19 กำลังระบาดในลักษณะที่ขยายวงแล้วก็รุนแรงขึ้นเร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเปรียบเทียบให้เห็นภาพแบบนี้ครับท่านผู้ฟังครับ 100,000 คนแรกที่เป็นผู้ติดเชื้อสะสม ใช้เวลาในการ ค่อยๆเก็บทีละคน2คนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเนี่ยนะฮะจนครบ 100,000 คนแรกใช้เวลา67วัน แต่ปรากฏว่า จากแสนแรก ไปจนถึงแสนที่2สำหรับผู้ติดเชื้อสะสม ใช้เวลาแค่11วันครับท่านผู้ฟังเห็นไหมฮะ แสนแรก67วันแสนที่2 11วันแล้วที่น่าตกใจที่สุดก็คือว่า แสนที่3นี่สิฮะ แสนที่2มาเป็นแสนที่3เนี่ยใช้เวลาแค่4วันเท่านั้นนี่แหละก็เลยคือสาเหตุนะครับว่าทำไมผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกถึงรีบออกมาเตือน ว่าทั่วโลกจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วคุณจะใช้มาตรการแค่ที่ออกมาไม่ได้ละคุณต้องยกระดับมาตรการให้เข้มข้นขึ้นแล้วก็ต้องร่วมมือกันในระดับภูมิภาคแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับเพราะว่า แสนแรก67วันแสนที่2 11วันแสนที่3 4วันตอนนี้สิ่งที่ทั่วโลกกำลังทำก็คือว่าต้องทำให้ยอดเนี่ย ไปถึงแสนที่4ให้ได้ช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ 380,000 ไปแล้วนะฮะก็เหลืออีกแค่ 20,000 คนเท่านั้นนะครับก็จะครบหลัก 400,000 คนไปแล้วถือว่าการระบาดของเชื้อโควิด -19 นี้ รวดเร็วจริงๆนะครับทีนี้ครับทางผอ.องค์การอนามัยโลกเนี่ยก็มีการเอาเรื่องของการออกมาตรการในการควบคุมการระบาดเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบกับเกมฟุตบอลฮะ เกมฟุตบอลเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งการรุกการรับใช่ไหมครับ ทางผอ.อนามัยโลกเนี่ยบอกว่าการออกมาตรการในลักษณะปิดเมืองในลักษณะชัตดาวน์ล็อกดาวน์เนี่ยนะถือว่าเป็นเกมแบบตั้งรับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับให้ประชาชนอยู่บ้านบังคับใช้ มาตรการ Social Distancing การรักษาระยะห่างทางสังคมแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องควบคู่กันไปก็คือมาตรการเชิงรุกเชิงรุกที่ว่านี้ในแง่ของโควิด -19 ก็คือการมุ่งหน้าหาครับ มุ่งหน้าไปหาคนที่ติดเชื้อไวรัสกรณีไหนที่น่าสงสัยเจอใครที่ น่าสงสัยที่เข้าข่ายก็ต้องรีบตรวจหาเชื้อให้ได้เร็วแล้วก็มากที่สุดจากนั้นแยกกักกันคนเหล่านั้นไม่ให้มีความเสี่ยงไปแพร่เชื้อให้คนอื่นต่อ รวมไปถึงคนที่มีการสัมผัสใกล้ชิดก็ต้องไปตามหาจนพบแล้วก็กักกันคนเหล่านั้นเช่นกันอันนี้ก็คือมาตรการในเชิงรุกอนามัยโลกก็เลยบอกว่าตอนนี้ทั่วโลกครับต้องมีทั้งเชิงรุกและก็เชิงรับสอดคล้องกันไป อันนี้ก็คือสถานการณ์ทั่วโลกนะครับท่านผู้ฟังเมื่อวานนี้รายการของเราครับ พูดถึงกรณีของ2ประเทศในยุโรปไปแล้วที่เอามาเปรียบเทียบกันได้อย่างน่าสนใจก็คืออิตาลีกับเยอรมนีใช่ไหมครับวันนี้ครับรายการ Insider Talk ของเรา จะมาพูดถึงอีกหนึ่งประเทศที่ถือว่าตอนนี้สถานการณ์ก็น่าเป็นห่วงจริงๆครับนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาประเทศมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ การพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยพบค่อนข้างช้ากว่าประเทศอื่นเขานะฮะค่อยๆพบทีละนิดทีละนิดแต่ปรากฏว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในสหรัฐนะครับเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ล่าสุดมีผู้ติดเชื้อสะสมในสหรัฐ มากเป็นอันดับที่ 3 ของโลกแล้วนะครับ รองแค่ประเทศจีนแล้วก็ประเทศอิตาลีเท่านั้นอย่างยอดสะสมตอนนี้ของสหรัฐนะครับอยู่ที่ประมาณ 42,000 คนแล้วก็เสียชีวิตประมาณเกือบๆ600 คนในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาสำหรับสหรัฐเป็นครั้งแรกนะครับที่มีผู้เสียชีวิตเกิน 100 คนในวันเดียว ประเทศไทยเนี่ยพบผู้ติดเชื้อเกิน100 คนในวันเดียวก็ว่าน่าตกใจแล้วแต่ที่สหรัฐตอนนี้คือพบผู้เสียชีวิตนะฮะเกิน 100 คนในวันเดียวครับ ตอนนี้การระบาดของเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐไม่ได้มีการแยกพื้นที่แบบมีการระบาดแค่จุดนั้นจุดนี้แล้วนะฮะคือที่สหรัฐตอนนี้กระจายไปครบเลยฮะทั่วทั้ง 50 รัฐแล้วก็ลามไปถึงบรรดาดินแดนพ้นทะเลของสหรัฐด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเมืองหลวงอย่างกรุงวอชิงตันดีซีที่เป็นเขตปกครองพิเศษคือไปครบจริงๆในจำนวนนี้เนี่ย ที่มากที่สุดนะครับสำหรับสหรัฐอเมริกาอยู่ที่รัฐนิวยอร์กครับ รัฐนิวยอร์กรัฐเดียวเนี่ยจากผู้ติดเชื้อสะสมในสหรัฐเมื่อสักครู่ผมบอกไปประมาณ 42,000 คนใช่ไหมครับที่นิวยอร์กรัฐเดียว มีผู้ติดเชื้อมากกว่า 20,000 คนครับ อย่างในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาที่นิวยอร์กที่เดียวนะฮะ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึง 5,700 คน แล้วก็ผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้ที่นิวยอร์กนะครับอยู่ที่ประมาณ 160 คน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยการจัดสรร ทรัพยากรสรรพกำลังบุคลากรต่างๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายสำหรับสหรัฐเป็นประเทศใหญ่ครับกว้างใหญ่ไพศาลมีประชากร300กว่าล้านคนจะทำยังไงให้มีการจัดสรรทรัพยากรให้ตรงกับจุดมากที่สุดจุดที่มีการระบาดหลักๆตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่ 4-5 จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่รัฐนิวยอร์กที่บอกไปมีที่แคลิฟอร์เนียมีที่รัฐวอชิงตันนะครับซึ่งเป็นจุดแรกเลยที่พบการระบาดพบผู้ป่วยคนแรกแล้วก็ก่อนหน้านี้มีผู้เสียชีวิตรายแรกนะครับทีนี้ครับ ในสหรัฐอเมริกาเองก็ต้องทำความเข้าใจว่าการปกครองของเขาเนี่ยเขาแยกกันในลักษณะของFederal State นะครับแล้วไหนจะย่อยไปในลักษณะของ District แล้วก็ City อีกคือสำหรับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เขาก็มีอำนาจนะครับในการออก เซ็นลงนามกฎหมายหรือว่าออกคำสั่งในลักษณะของ Federal หรือว่าส่วนกลาง ในขณะที่ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยในการประกาศปิดเมืองในการประกาศล็อกดาวน์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าการรัฐหรือว่าเป็นการปกครองในระดับแต่ละรัฐมากกว่านะครับ แล้วก็รวมไปถึงบางที่เนี่ยอาจจะปิดแค่บางเมืองในรัฐนั้นก็เป็นไปได้ไม่ได้ปิดทั่วทั้งรัฐนะครับเฉพาะพื้นที่ที่มีความเสี่ยงหรือว่าเป็น จุดศูนย์กลางการระบาดของรัฐนั้นอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับนะฮะหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยพยายาม พูดถึงกรณีการระบาดของโควิด -19 เนี่ยเหมือนกับเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่อะไรในสหรัฐก็มีผู้ติดเชื้อแค่ไม่กี่คนเดี๋ยวพอถึง ฤดูใบไม้ผลินะครับสักเดือนเมษาพฤษภาเดี๋ยวเชื้อไวรัสก็หายไปเองเหมือนกับเป็นเชื้อตามฤดูกาลไม่ต้องกลัวอะไรแบบนั้นแต่ปรากฏว่าในช่วงเนี่ยฮะ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อในสหรัฐพุ่งสูงขึ้นจนน่าตกใจในที่สุดทรัมป์เอง จากที่เคยเขาเรียกว่าไป downplay นะฮะไปทำให้สถานการณ์มันดูแบบ รุนแรงน้อยกว่าความเป็นจริงเนี่ยสุดท้ายทรัมป์ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าตอนนี้เชื้อไวรัสได้มาถึงแผ่นดินสหรัฐแล้วแล้วก็ระบาดไปทั่วทั้งประเทศแล้วนะครับจะไปปฏิเสธความจริงแบบเดิมไม่ได้แล้วก็จะมัวแต่ไปเรียกว่า Chinese ไวรัสจะไปเรียกว่าไวรัสจีนจะไปทำเรียกว่าสงครามน้ำลายไปทำสงครามสื่อระหว่างสหรัฐกับจีนอย่างเดียวไม่ได้ละตอนนี้คุณต้องหันมาโฟกัสเรื่องวิกฤตในประเทศนะครับเพราะว่าสหรัฐเองตอนนี้ มีวิกฤตเกิดขึ้นครับขนาดเป็นมหาอำนาจขนาดระบาดช้ากว่าประเทศอื่นเขายังเตรียมตัวไม่ทันคนวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของทรัมป์เยอะนะครับว่าก็เพราะว่ามัวแต่ไปทำให้เรื่องเนี่ยมันดูไม่น่าตกใจในตอนแรกไงคุณไม่ยอมเตรียมตัวไงไม่คิดว่าเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นในจีนเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นในยุโรปเนี่ยจะมาเกิดขึ้นในสหรัฐและวันนี้มันเกิดขึ้นจริงปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นครับหลายพื้นที่เลยที่มีการระบาดหนักๆตอนนี้หน้ากากไม่พอชุดตรวจหาเชื้อไม่พอแล้วก็ เครื่องช่วยหายใจก็ไม่พอด้วยนะครับอย่างที่นิวยอร์กที่ผมบอกไปว่าพบผู้ติดเชื้อสะสมมากที่สุดมากกว่า 20,000 คนเนี่ยผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กบอกเลยนะฮะว่าเหลือเวลาอีกประมาณไม่เกิน2สัปดาห์เดี๋ยวเครื่องช่วยหายใจอุปกรณ์การแพทย์สำคัญเนี่ยขาดแน่นอนอันนี้ยังไม่นับเรื่องบุคลากรอีกนะฮะที่บุคลากรก็ต้องมีเหนื่อยล้าใช่ไหมครับแล้วบุคลากรถ้าเกิดไปเจอกับผู้ติดเชื้อมาถาโถมมากขึ้นมากขึ้นก็ย่อมรับไม่ไหวนะครับตอนนี้นะครับในสหรัฐอเมริกาเอง ก็คือมีอย่างน้อยเนี่ย10 กว่ารัฐฮะที่ประกาศในลักษณะของการล็อกดาวน์ทั่วรัฐไม่ว่าจะเป็นที่นิวยอร์กที่แคลิฟอร์เนียนะครับอิลลินอยส์คอนเนคติคัตนิวเจอร์ซีย์แมริแลนด์ลุยเซียนาโอไฮโอเดลาแวร์มิชิแกนแมสซาชูเซตส์นะครับแล้วก็ในบางรัฐนะฮะที่เป็นการปิดในลักษณะเฉพาะบางเมืองอย่างเช่นที่เมืองแคนซัสซิตี้ในรัฐมิสซูรีนะครับมีที่เมืองแนชวิลล์เมืองเซนต์หลุยส์เมืองฟิลาเดลเฟียนะครับแล้วก็ดัลลัสเคาน์ตี้นะครับที่รัฐเท็กซัสแบบนี้อันนี้ก็คือเป็นการออกคำสั่งในระดับท้องถิ่นในขณะที่ส่วนรัฐบาลกลางของทรัมป์เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วทรัมป์ก็ออกเป็นเรียกว่า guideline หรือว่าเป็นแนวทางขอความร่วมมือกับประชาชนไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นคำสั่งเนี่ยนะฮะอยากที่จะให้ กิจการต่างๆสถานที่ที่ไม่จำเป็นต้องเปิดให้บริการก็ปิดไปก่อนเป็นเวลา15วันนะครับทรัมป์บอกว่าขอให้สหรัฐเนี่ย shutdown ไปก่อน15วันนะครับการรวมกลุ่มของประชาชนก็ไม่อยากจะให้เกิน10คนนะครับแล้วก็มีการรักษาระยะห่างทางสังคมก็เป็นมาตรการคล้ายๆกันกับประเทศอื่นเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าก็มีภาพให้เห็นเหมือนกันอย่างเช่นที่ฟลอริดานะฮะที่มีกลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากไปรวมตัวกันตามชายหาดหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายประเทศเหมือนกันออกคำสั่งอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องบังคับใช้แล้วคนเองประชาชนเองเนี่ยก็ต้องมีจิตสำนึกก็ต้องปฏิบัติตามด้วยกลายเป็นว่ากลุ่มวัยรุ่นในสหรัฐไม่น้อยครับก็ไม่เชื่อฟังคิดว่าตัวเองเนี่ยแข็งแรงนะครับตอนนี้ทั่วโลกก็พยายามออกมาเตือนว่าคุณจะคิดว่าคนแก่เป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างเดียวไม่ได้ตัวคุณเองก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยแล้วกรณีวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยป่วยทีนึงรักษาอาจจะเป็นหลายเดือนก็ได้ถึงแม้ว่าจะไม่เสียชีวิตก็ตามบางคนอาการหนักก็มีนะครับล่าสุดเองท่านผู้ฟังครับทางทรัมป์ก็ได้อนุมัติแล้วนะครับเป็นงบประมาณของส่วนกลางไปให้ทางทหารรักษาดินแดนหรือว่า National Guard เนี่ยกระจายไปยัง3รัฐที่มีการระบาดหนักๆครับไม่ว่าจะเป็นที่แคลิฟอร์เนียที่นิวยอร์กแล้วก็ที่รัฐวอชิงตันนะครับมีหน้าที่ไปทำอะไรก็ไปส่งพวกยาเวชภัณฑ์อาหารนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเนี่ยฮะไปตั้งเหมือนกับเป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อเพิ่มจำนวนเตียงแล้วก็เพิ่มจำนวนอุปกรณ์ในการรองรับผู้ป่วย ก็เบื้องต้นนะฮะขีดความสามารถของ National Guard ที่ทรัมป์เนี่ยส่งไปยัง3รัฐนี้มีขีดความสามารถในการสร้างโรงพยาบาลสนาม 4,000 เตียงนะครับ 2,000 เตียงก็จะอยู่ที่แคลิฟอร์เนียรัฐใหญ่ครับเป็นรัฐที่มี ประชากรมากที่สุดของสหรัฐนะครับแล้วก็ 1,000 เตียงอยู่ที่นิวยอร์กแล้วก็อีก 1,000 เตียงจะอยู่ที่รัฐวอชิงตันนะครับอันนี้ก็คือ คำสั่งล่าสุดของทรัมป์นะครับในขณะเดียวกันทรัมป์เองก็ถูกวิจารณ์ครับอีกมุมหนึ่งคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฮะทรัมป์เนี่ยไปลงนามให้กฎหมายฉบับหนึ่งเนี่ยมีผลบังคับใช้กฎหมายนั้นมีชื่อว่า Defense Production Act กฎหมายนี้ มีไว้ทำอะไรนะฮะกฎหมายนี้เนี่ยให้อำนาจประธานาธิบดีครับในการที่จะให้ไปสั่งการในช่วงเวลาวิกฤตในช่วงเวลาฉุกเฉินแบบนี้เนี่ย ไปสั่งการบริษัทเอกชนที่ไหนก็ได้เลยทั่วประเทศให้ผลิตเป็นปริมาณมากซึ่งสิ่งที่คิดว่าจำเป็นต่อประเทศในตอนนั้นอย่างเช่นตอนนี้นะครับมีการระบาดของ เชื้อโควิด -19 ใช่ไหมครับ ก็สามารถมีคำสั่งครับให้บรรดาบริษัทที่พอจะมีขีดความสามารถในการผลิตเนี่ยแหละฮะอุปกรณ์การแพทย์ที่ขาดแคลนเหล่านี้อาจจะผลิตอย่างอื่นนะฮะแต่ว่ามีขีดความสามารถหรือว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถย้ายหรือว่าเปลี่ยนมาผลิตเครื่องมือที่ขาดแคลนนี้ได้เนี่ยทรัมป์มีอำนาจในการสั่งการโดยตรงให้ผลิตแบบแมสเลยนะฮะให้ผลิตแบบวงกว้างผลิตแบบเต็มสรรพกำลังนะครับปรากฏว่าทรัมป์เนี่ยลงนามให้กฎหมายมีผลบังคับใช้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่มาจนถึงวันนี้ทรัมป์ยังไม่ได้ใช้อำนาจตามกฎหมายฉบับนี้ของตัวเองเลยแม้แต่น้อยครับคนก็วิจารณ์กันว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ อุปกรณ์การแพทย์ในหลายพื้นที่ขาดแคลนขนาดนี้แล้วทรัมป์รออะไรอยู่อีกปรากฏว่ามีรายงานของแหล่งข่าวครับบอกว่าทรัมป์เนี่ยกำลังลังเลสองจิตสองใจนะครับว่าจะใช้อำนาจตามกฎหมายฉบับนี้ดีไหมเนื่องจากว่าฝั่งของภาคธุรกิจภาคเอกชนเขาพยายามผลักกลับมานะครับบอกว่าไม่เห็นด้วยที่ภาครัฐหรือว่าประธานาธิบดีเนี่ยจะไปใช้มาตรการในลักษณะที่ ก้าวเข้ามานะครับใน ภาคเอกชนขนาดนี้คือเข้ามาเหมือนกับกุมบังเหียนแทนนะฮะว่ากันอย่างนั้นนะครับในช่วงเวลาวิกฤตแล้วก็ไปสั่งให้ผลิตอุปกรณ์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็น ภาคธุรกิจบอกว่าไม่ต้องใช้กฎหมายนี้ก็ได้ขอแค่ทรัมป์เนี่ยสั่งมาว่าอยากได้อะไรอยากได้จำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวบริษัทภาคเอกชนเหล่านี้ จะผลิตให้เองเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่มีการใช้กฎหมายที่ออกใหม่นี้เนี่ยกับบริษัทใดก็ตามบริษัทนั้นเขาห่วงว่ามันจะไปกระทบต่อภาพลักษณ์แล้วก็ต่อผลกำไรของบริษัทผู้ลงทุนผู้ถือหุ้นอาจจะรู้สึกว่าบริษัทนี้เหมือนกับถูกรัฐเข้ามาแทรกแซงกิจการหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็ทำให้ทรัมป์ตอนนี้เองในฐานะที่เป็นอดีตนะฮะนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็มักจะคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองอยู่ในหัวเนี่ยเขาก็ลังเลใจไม่อยากที่จะไปทำให้ภาคเอกชนภาคธุรกิจซึ่งสนิทสนมกันดีกับทรัมป์สนิทสนมกันดีกับพรรครีพับลิกันรู้สึกไม่พออกพอใจยิ่งใกล้ช่วงเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้วด้วยถ้าไม่เลื่อนนะฮะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับทาง บุคคลนะฮะในทำเนียบขาวเองที่ปรึกษาหลายๆคนเองตอนนี้ก็เหมือนกับแบ่งกันเป็นสองข้างครับฝั่งหนึ่งก็บอกว่าก็บอกแล้วว่าไม่ควรจะไปลงนามในกฎหมายฉบับนี้ตั้งแต่แรกไม่งั้นมันจะมีปัญหากับเอกชนบางคนก็บอกว่าก็ในเมื่อลงนามแล้วก็รีบเอากฎหมายฉบับนี้มาบังคับใช้ซะเถอะตอนนี้ไม่ต้องไปห่วงภาพลักษณ์แล้วความปลอดภัยสาธารณสุขชีวิตของพลเมืองอเมริกันต่างหากที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ในทรัมป์อ้างตัวเองว่าเป็น war time president ไหนว่าอ้างตัวเองว่าเป็นประธานาธิบดีในช่วงวิกฤตในช่วงสงครามนะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจการสั่งใช้อำนาจต่างๆก็ต้องทำตามอย่างที่ทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีในช่วงยุคสงครามแบบนี้ด้วยนะครับอย่างที่บอกไปครับท่านผู้ฟังว่าสัปดาห์ที่แล้วทรัมป์ออกเป็น ข้อเสนอหรือว่าเป็นแนวทางชัตดาวน์สหรัฐเนี่ยเป็นเวลา15วันใช่ไหมครับ15วันก็จะครบกำหนดในสัปดาห์หน้า หลังจากนี้ทรัมป์ต้องตัดสินใจครับว่าจะออกมาตรการอย่างไรต่อจะผ่อนมาตรการให้เบาลงไหมเริ่มให้ภาคธุรกิจเนี่ยกลับมาเปิดหรือว่าดำเนินกิจการเริ่มให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ไหมเพื่อที่จะไม่ให้แรงกดดันหรือว่าความสูญเสียทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นมากเกินไปหรืออีกทางเลือกหนึ่ง ดูจากสถานการณ์การระบาดแล้วก็ผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วขนาดนี้นะฮะดีไม่ดีเนี่ยผู้ติดเชื้อสะสมสุดท้ายอาจจะแซงอิตาลีแซงจีนไปเลยได้เนี่ยนะครับทรัมป์ควรจะเพิ่มมาตรการให้เข้มงวดขึ้นกระจายขยายมาตรการล็อกดาวน์แค่ไม่กี่รัฐเนี่ยควรจะบังคับใช้ทั่วทั้งประเทศเลยหรือไม่อย่างไรนะครับล่าสุดเนี่ยมีข่าวครับท่านผู้ฟังว่าทรัมป์มีความต้องการส่วนตัวฮะที่อยากจะให้ภาคธุรกิจหรือว่าสิ่งที่ถูกล็อกดาวน์ชัตดาวน์ไปก่อนหน้านี้เริ่มกลับมาเปิดกิจการตามปกติได้นะฮะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยมองว่าตัวเองเป็นคนที่ แหมเป็นประธานาธิบดีที่พอขึ้นมารับตำแหน่งในช่วงปี 2017 มาจนถึงก่อนหน้านี้เนี่ยเศรษฐกิจในสหรัฐก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ GDP ก็เติบโตน่าพอใจอัตราการว่างงานก็ต่ำเป็นประวัติการณ์หุ้นก็ทำนิวไฮมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับทรัมป์เองก็อยากที่จะเหมือนกับรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองตรงนี้ไว้แต่แน่นอนครับพอมาเจอพิษโควิดเนี่ยทุกอย่างที่เคยสร้างมานี่คือหายวับไปกับตาเลยนะฮะอย่างหุ้นที่ค่อยๆสั่งสมมาเรื่อยๆเนี่ยค่อยๆไต่ขึ้นมา ตลอด3ปีกว่าๆในการเป็นประธานาธิบดีของทรัมป์มาตอนนี้ที่เคยไต่ขึ้นมาหุ้นเนี่ยดิ่งทิ้งลงไปหายไปกับตานะครับแล้วก็ไหนจะเรื่องของการว่างงานอีกที่รัฐมนตรีคลังสตีฟ มนูชินเนี่ยยอมรับเลยว่าในสหรัฐอาจจะมีอัตราการว่างงานเกิดขึ้น 20-30% คนอาจจะตกงานเป็นล้านล้านคน เศรษฐกิจปีนี้ดีไม่ดีของสหรัฐอาจจะเข้าสู่ภาวะ recession หรือว่าภาวะถดถอยนะครับทรัมป์ก็เลยพยายามฮะที่จะรักษาภาพลักษณ์เศษเสี้ยวที่เหลือของตัวเองที่มีอยู่เนี่ยนะฮะในการที่จะมาชูหาเสียงตัวทรัมป์เองยังไงก็ตามจุดประสงค์สูงสุดของเขาก็คงหนีไม่พ้นการที่อยากจะมาเป็นผู้นำอยากจะเป็นประธานาธิบดีเป็นสมัยที่2เนี่ยนะครับแต่อย่างน้อยฮะ ก็มีคนเตือนทรัมป์เหมือนกันคนในพรรครีพับลิกันคนในทำเนียบขาวบางคนก็เตือนว่า ประธานาธิบดีในตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องของระบาดวิทยาหรือว่าสาธารณสุขขนาดนั้น ช่วยฟังผู้เชี่ยวชาญดีกว่าอย่าทึกทักอย่าตัดสินใจไปเองนะครับอย่างเมื่อสักครู่บอกไปคือรัฐมนตรีคลังใช่ไหมฮะ ก็เพิ่งจะให้สัมภาษณ์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่ามาตรการล็อกดาวน์เนี่ย ดีไม่ดีอาจจะบังคับใช้ต่อเนื่องครับไม่ใช่แค่15วันอาจจะนาน10ถึง12สัปดาห์คือยาวไปจนถึงต้นเดือนมิถุนายนก็เป็นไปได้ซึ่งตอนนี้หลายประเทศก็ ส่วนใหญ่นะฮะแนวโน้มเนี่ย การระบาดดูจะแย่ลงแล้วมาตรการที่รัฐบาลออกมาดูจะเข้มข้นขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่เนเธอร์แลนด์ครับไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็เพิ่งจะยกระดับมาตรการ ปิดเมืองล็อกดาวน์ต่อไปจนถึงมิถุนายนแล้วนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์แล้วก็อังกฤษนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะฮะก็เพิ่งจะมาแถลงแล้วก็ยกระดับมาตรการอังกฤษแบบไม่ต่างจากที่อื่นในยุโรปก็คือล็อกดาวน์แล้วก็ห้ามรวมกลุ่มนะฮะในที่สาธารณะเกินกว่า2คนเหมือนกันกับคำสั่งมาตรการของประเทศเยอรมนีก่อนหน้านี้นะครับในเมื่อทั่วโลกเขาร่วมไม้ร่วมมือกันนะฮะออกมาตรการในลักษณะที่เข้มข้นแข็งขันแล้วทรัมป์เองยังจะเชื่อใจตัวเองอยู่อีกหรือนะครับในการที่จะอยากให้เศรษฐกิจ เดินหน้าต่อไปโดยไม่ห่วงเรื่องความเป็นความตายของประชาชนถ้าทำแบบนั้นจริงแล้วสุดท้ายเนี่ยการระบาดในสหรัฐมันเลวร้ายลงเนี่ย แล้วทรัมป์จะรับผิดชอบกับความตายนะฮะที่เพิ่มสูงขึ้นทั้งที่คนกลุ่มนั้น บางคนหลายๆคนเนี่ยไม่จำเป็นต้อง เสียชีวิตนะฮะถ้าเกิดทรัมป์เนี่ยเปลี่ยนมาตรการไปในลักษณะเหมือนกันกับประเทศอื่นคือล็อกดาวน์ชัตดาวน์ให้เข้มข้นขึ้นแล้วทรัมป์จะรับผิดชอบคนกลุ่มนี้อย่างไรนะครับอันนี้ก็คือ ต้องติดตามกันนะครับว่าทรัมป์เนี่ยจะเอายังไงต่อในสัปดาห์หน้านะฮะหลังจากที่ guideline คำแนะนำเรื่องการ shutdown สหรัฐ15วันเนี่ยสิ้นสุดลงนะครับ ทีนี้ พอจะมีเวลาเหลือท้ายรายการครับท่านผู้ฟังอยากจะขยับจากทำเนียบขาวมาดูที่สภาคองเกรสกันบ้างคือสมาชิกสภาคองเกรสที่แบ่งเป็นสสและก็สวของสหรัฐเนี่ยนะครับตอนนี้หลักๆติดเชื้อไปแล้ว3คนครับเป็นสส2คนคนหนึ่งมาจากพรรครีพับลิกันคนหนึ่งมาจากพรรคเดโมแครตแล้วก็ในขณะที่ฝั่งสวนะครับคนที่ติดเชื้อล่าสุดก็คือสวที่มีชื่อว่าแรนพอลครับอายุ57ปีจากรัฐเคนตักกี้ก็เปิดเผยว่าตัวเขา ติดเชื้อโควิด -19 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทำให้สวที่มีประวัติไปสัมผัสใกล้ชิดกับแรนพอลเนี่ย2คนครับก็คือมิตรรอมนีย์แล้วก็ไมค์ลี2คนนี้ก็ต้องกักตัวเองเพื่อเฝ้าสังเกตอาการเช่นกันแต่ว่าล่าสุดจนถึงตอนนี้นะฮะทาง แรนพอลนะครับติดเชื้อแต่อาการก็ยืนยันว่าเจ้าตัวบอกนะฮะไม่รุนแรงในขณะที่รอมนี่แล้วก็ลี2คนนี้กักตัวเองไว้จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอาการที่เข้าข่ายต้องสงสัยติดเชื้อนะครับถามว่าไปติดจากไหนมีการตั้งข้อสงสัยข้อสันนิษฐานไว้นะครับว่าแรนพอลเนี่ยไปร่วมงานสังคมงานหนึ่งที่เมืองลุยส์วิลล์รัฐเคนตักกี้เมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งงานนั้นมีคนในแวดวงสังคมมาร่วมงานเยอะแล้วปรากฏว่าหลังจากงานนั้นสิ้นสุดไปมีคนมาร่วมงานเนี่ย 2-3 คนด้วยกันอย่างน้อยเนี่ยนะฮะตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 แรนพอลก็น่าจะติดมาจากงานนั้นแต่ปรากฏว่าคือการติดเชื้อของสมาชิกสภาคองเกรสมันก็เรื่องใหญ่นะฮะแต่สิ่งที่ทำให้คนเขาโกรธโดยเฉพาะเพื่อนสวด้วยกันโกรธเนี่ยก็คือว่า ตัวแรนพอลนะฮะ ก่อนที่จะทราบผลว่าติดเชื้อหรือว่าไม่ติดเชื้อเนี่ย ตอนที่ไปตรวจมาละแล้วก็ตอนที่รอผลออกมาเนี่ยกลับไม่ยอมกักตัวเองกลับไม่ยอมเฝ้าระวังตัวเองใช้ชีวิตตามปกติยังคงเดินทางไปที่ แคปิตอลยังคงเดินทางไปที่รัฐสภาเนี่ยนะครับแล้วก็ยังไปร่วมกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างที่มันสุ่มเสี่ยงนะฮะอย่างเช่นไปเข้ายิมฮะไปที่สถานที่ออกกำลังกายซึ่งกรณีหลายประเทศก็พบแล้วในไทยก็เหมือนกันที่ฟิตเนสที่ยิมเนี่ยก็มีคนติดเชื้อแล้วมันแพร่ได้ง่ายไปยิมยังไม่พอไปว่ายน้ำด้วยไปรับประทานอาหารกลางวันอยู่ใกล้ชิดกับสวคนอื่นด้วยสวคนอื่นเขาก็เลยไม่พอใจว่าคุณก็รู้ว่าประเทศตอนนี้เนี่ยเขาพยายามเรียกร้องประชาชนให้ความร่วมมือกักตัวเองเฝ้าระวังตัวเองแล้วสวอย่างคุณเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับประชาชนและที่สำคัญครับท่านผู้ฟังในแรนพอสวคนนี้ที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ย จบหมอมานะฮะจบแพทยศาสตร์มาตัวเองเป็นหมอแท้ๆกลับเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับประชาชนเอาละฮะทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐที่เกี่ยวเนื่องกับการระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับรวมไปถึงมาตรการของทำเนียบขาวที่เราต้องจับตาก่อนหน้านี้แล้วก็สภาคองเกรสด้วยที่จนถึงตอนนี้นะครับยังผลักดันเข็นงบประมาณฉุกเฉินก้อนที่3มูลค่า2ล้านล้านไม่ผ่านสักทีนะครับลงมติไป2รอบก็ได้ไม่ถึง60เสียงนะครับก็ต้องดูว่าเมื่อไหร่จะผ่านแล้วก็เดโมแครตรีพับลิกันเนี่ยจะยอมละวางเรื่องการเมืองแล้วก็ผลักดันเงินก้อนนี้ไปช่วยเหลือประชาชนไปช่วยเหลือภาคธุรกิจได้เมื่อไหร่นะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ประจำเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเราแชร์ให้คุณ
ถ้าพูดถึงเรื่องการช้อปปิ้งแล้วล่ะก็ ถือเป็นกิจกรรมคู่กับผู้หญิงเลยก็ว่าได้ แต่เมื่อช็อปไปช็อปมา รู้ตัวอีกทีก็ของเต็มมือซะแล้ว จึงเป็นต้นเหตุของอาการปวดเมื่อย และเจ็บปวดตามส่วนต่างๆ วันนี้เราจึงมีวิธีเตรียมความพร้อมและป้องกันอาการปวดเมื่อยจากการช้อปปิ้งมาฝากกันครับ เริ่มจากการวางแผนและจดรายการของที่จะซื้อกำหนดเวลาที่ช้อปปิ้งหลีกเลี่ยงการใช้กระเป๋าใบใหญ่ และควรเลือกใส่รองเท้าสบายๆจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ ไม่ต้องทำงานหนักและหลังการช้อปปิ้งหากรู้สึกปวดกล้ามเนื้อมาก ให้ใช้แผ่นประคบเย็น แผ่นประคบร้อน หรือรับประทานยาแก้ปวดบรรเทาด้วยก็ได้